สองคน สามคน สี่คน ห้าคน หกคน เจ็ดคน แปดคน เก้าคน สองมือวางบนศีรษะ ดูว่าม.3 รุ่นนี้จะรักและสามัคคีกันแค่ไหน ถ้าไม่พร้อม ไม่จริงใจ ก็ไม่ต้องเสียสละกับเพื่อน แต่ถ้าพร้อม ถ้าจริงใจ มีความเสียสละ ยินดีที่จะพวกเราไปช่วยเพื่อน ดูว่ารุ่นนี้จะรักและสามัคคีกันแค่ไหนครับ ย่อตัวนั่ง ยืนขึ้นแล้วนับหนึ่งครับ ยืน วันหนึ่งข้างหน้า หากมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับพวกเรา กับเพื่อน ไม่ว่าจะรุ่นพี่รุ่นน้อง ให้นึกถึงวันนี้ วันที่พวกเราแสดงความรัก ความสามัคคี ความเสียสละที่มีต่อกันเนี่ย มันจะช่วยพวกเราครับ สามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไปได้ ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันมากมาย มันเป็นเพียงบทพิสูจน์ในใจของเราครับ ว่าเราจะกล้าลุกขึ้นช่วยเพื่อน กล้าเตือนเพื่อน กล้าบอกเพื่อน ในสิ่งที่เราอยากจะพูด อยากจะบอก อยากจะทำหรือเปล่า ส่วนมาก